เกโชว์นะจ๊ะนี่อ่อนช้อยนี่เตรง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 ฮ่ามีหมุนโชว์ด้วยจ้ะเออเนี่ยเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟเออเนี่ยมีหมุนโชว์ด้วยเออเนี่ย
มองพี่หมวยแบบนี้เลยเหรอ
โอ้คลิปนี้ห้าแสนวิวแล้วเนี่ย
เป็นเป็นคนเดียวที่ตั้งใจที่ตั้งใจ
ท่านผู้ชมคลิปนี้ขอห้าแสนวิวนะ
เก็บไว้ในนี้
มาแน่ถ้าพี่หมูลง
อะไรก็บอกไม่มีภาพของ
เออ
แดงนะผม
เมื่อวานนี้ก็โชว์ไปหนึ่งสเต็ปแน่แต่แต่ละแทนแทน
มีโจทุกวัน
เช้ามีตาก็ ก็หันตาก็เลยไปกับบ้านแหละ อายาลา
โอ้ยุงกัดยุงกัด
เอาพี่ก็สองว่าว่าแล้ว
ยุงกัด เอาแล้วศูนย์แห้งยุงกัด เอาแล้วผ้าดำดงมายุงกัด
บ้านนู่นนี่งานบวชโจ นอนวัดอะนอนวัดที่บ้าน คนอื่นทำไมไม่โดนพี่โดนอยู่คนเดียว พี่โดนได้ไงอร่อย
ไม่พี่หมวยขาว
ตั้งแต่มีเข้ามาลูกชีวิตไม่ต้องมาชีวิตมันเหมือนมันเหมือนจะต้องสบายใช่ไหมแต่ไม่ว่าว่ากูลำบาก
มีลูกเออมีเพื่อนแต่ว่าที่กูมีลูกอะไร
เออ
ไม่เอาลูกมาแล้ว
หลังไม่เอาลูกมาแหละ